ครับข้างหลังอันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของรัตนพฤกษ์สวยงาม นี่นะครับก็จะเป็นดอกของต้น รัตนพฤกษ์ หรือกัลปพฤกษ์ หลายสีนะครับ วันนี้ได้เห็นลักษณะดอก ของจริง สวยสวยงามเป็นช่อสวยงาม นะครับ ลักษณะมีห้ากลีบ มีสีชมพูผสมเหลืองตรงส่วนนี้คือส่วนที่ดอกยังไม่บานนะครับ ก็ดูเป็นชมพูชัดกว่า ลักษณะใบจะคล้ายกับ กัลปพฤกษ์นะครับแต่ใบโตกว่าให้เทียบดูลักษณะใบ ความยาวประมาณสามนิ้ว แต่ถ้าเป็นในรูปแบบของ กัลปพฤกษ์ก็ประมาณ หนึ่งนิ้วหรือหนึ่งนิ้วนะครับความโต ภาพที่เห็นก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับก็จะมีสีชมพูตอนตูมก็จะเป็นสีชมพูจัด ยังไม่มีสีเหลืองผสมหรือน้อยมาก พอ บานก็จะ กลายเป็นสีเหลืองนะครับ ลักษณะใบคล้ายๆลูกผสมระหว่างราชพฤกษ์กับกัลปพฤกษ์นะครับ ที่เขาเรียกนี่ อันนี้เป็นลักษณะของต้นนะครับ จะคล้ายๆแต่ก็ยังลักษณะถ้าจริงอาจจะแตกต่างไปกับ กัลปพฤกษ์หรือชัยพฤกษ์ หรือ ราชพฤกษ์นะครับก็จะไม่เหมือนกันลักษณะการแตก ลายแตกเปลือกนะครับ